สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจริยา พานสายตา นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้จะมาสาธิตการนวดจุด ห้าสิบ จุดค่ะ จุดสัญญาณขาด้านนอกมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่ง โดยขาด้านในเหยียดตรง ขาด้านบนตั้งฉาก ผู้นวดห่างผู้ป่วยหนึ่งฝ่ามือ สัญญาณที่หนึ่งวัดจากลำตัวของผู้ป่วยแล้ววัดจากขาของผู้ป่วย แล้วจะได้จุดที่สูงที่สุด คว่ำมือคาบใหญ่ หน่วงเน้นนิ่ง สามสิบ วินาที สัญญาณที่สอง อยู่ที่คาบปุ่มกระดูก สัญญาณที่สองหงายมือ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามอยู่กึ่งกลางแก้มก้น เฉียง สี่สิบห้า องศาหันหน้าเข้าหาผู้ป่วย สัญญาณที่สามคว่ำมือ สามสิบ วินาที คาบใหญ่ หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สี่วัดเหนือข้อเข่าหนึ่งฝ่ามือ หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าวัดจากใต้ข้อเข่าหนึ่งฝ่ามือ หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง จุดสัญญาณขาด้านในมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งวัดจากใต้ก้นลงมาสองนิ้ว หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สองวัดจากสัญญาณที่หนึ่งขึ้นไปสองนิ้ว หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามห่างจากสัญญาณที่หนึ่ง สองนิ้ว วัดจากสัญญาณที่หนึ่งไปด้านข้าง หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สี่มือฝั่งปลายเท้าให้จับข้อเท้า มือฝั่งทางศีรษะของคนไข้ให้จับข้อพับเข่า จากนั้นกดตรงกลางของข้อพับเข่า คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าอยู่บริเวณเอ็นร้อยหวาย จะใช้มือฝั่งปลายเท้าของคนไข้กดแค่มือเดียว กดที่บริเวณเอ็นร้อยหวาย คาบใหญ่ สามสิบ วินาที จุดสัญญาณหลังมี ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งวัดจากปุ่มกระดูกมาจนถึงกระดูกสันหลัง คาบใหญ่คว่ำมือ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สองวัดจากสัญญาณที่หนึ่ง สองนิ้ว วัดขึ้นอีกหนึ่งนิ้ว คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามวัดจากสัญญาณที่หนึ่ง สองนิ้ว คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สี่เราจะหาสัญญาณที่ห้าให้เจอก่อน ซึ่งสัญญาณที่ห้าจะอยู่ชิดปุ่มกระดูก สัญญาณที่สี่วัดจากสัญญาณที่ห้าลงมาหนึ่งนิ้ว สัญญาณที่สี่เราจะใช้ทั้งหมดสามแรง โดยแรงที่หนึ่งจะไปที่หน้าอก จะใช้ทั้งหมด สามสิบ วิ แรงที่สองจะไปที่หน้าอก คาบใหญ่ สามสิบ วิ หน่วงเน้นนิ่ง แรงที่สามจะไปที่สะบัก คาบใหญ่ สามสิบ วิ หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าจะใช้คาบใหญ่ สามสิบ วิ หน่วงเน้นนิ่ง จุดสัญญาณแขนด้านในมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งอยู่บริเวณข้อต่อระหว่างแขน สัญญาณนี้เป็นการเปิดประตูลม โดยจะใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สองอยู่กึ่งกลางของแขนด้านบน หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามวัดจากข้อพับแขนขึ้นมา สองนิ้ว หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สี่วัดจากข้อพับแขนลงมา สองนิ้ว หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าอยู่บริเวณสร้อยข้อมือ หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง จุดสัญญาณแขนด้านนอกมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งจับแขนคนไข้ไปฝั่งตรงข้าม สัญญาณที่หนึ่งจะอยู่ตรงข้ามสัญญาณที่หนึ่งของแขนด้านใน คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง จากนั้นจับแขนคนไข้ให้อยู่ในท่าตั้งฉาก แบ่งแขนด้านบนออกเป็นสี่ส่วน สัญญาณที่สองจะอยู่หนึ่งส่วนสี่ของแขนด้านบน คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามอยู่บริเวณข้อพับแขน คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สี่อยู่ตรงข้ามสัญญาณที่สาม คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าอยู่จุดกึ่งกลางของแขนท่อนล่าง หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง จุดสัญญาณหัวไหล่มีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ ผู้นวดจะนั่งท่าพรมสีหน้า นั่งห่างจากผู้ป่วยหนึ่งฝ่ามือ สัญญาณที่หนึ่ง ใช้มือซ้ายจับแขนคนไข้ไปด้านข้าง มือข้างขวากดสัญญาณที่หนึ่ง ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที ซึ่งสัญญาณที่หนึ่งของหัวไหล่ จะอยู่ตรงกับสัญญาณที่หนึ่งของแขนด้านนอก แล้วค่อยโยกแขนไปด้านหน้า สัญญาณที่สองอยู่บริเวณเส้นโค้งคอ หรือจุดกึ่งกลางของเส้นโค้งคอ คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามอยู่ถัดจากสัญญาณที่สอง ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สี่อยู่บริเวณไหปลาร้า คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าจะนั่งอยู่ในท่าพรมสีหน้า ใช้แขนฝั่งคนไข้สอดเข้าไปใต้รักแร้ของคนไข้ แล้วใช้แขนคนไข้วางไว้ที่หัวไหล่ แล้วเอาแขนอีกข้างประคองไหล่ของคนไข้ไว้ แล้วใช้มือข้างที่สอดใต้รักแร้ของคนไข้ ค่อยๆดันขึ้น คาบใหญ่ สามสิบ วินาที จุดสัญญาณศีรษะด้านหน้ามีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ โดยจะนั่งอยู่หน้าผู้ป่วย นั่งด้วยท่าพรมสีหน้า นั่งห่างจากผู้ป่วยหนึ่งฝ่ามือ สัญญาณที่หนึ่งเราจะใช้มือซ้ายกดมือขวาประคอง
สัญญาณที่หนึ่งอยู่บริเวณคิ้วด้านซ้าย
หน่วงเน้นนิ่ง จากนั้นเปลี่ยนข้างพร้อมกับเปลี่ยนขาอีกข้างด้วย
สัญญาณที่สองจะใช้มือซ้ายประคอง
ใช้มือขวากดระหว่างคิ้วขวา
หน่วงเน้นนิ่ง
สัญญาณที่สามยึดบริเวณหน้าหูของคนไข้เป็นหลัก โดยใช้มือซ้ายกด มือขวาประคอง คาบใหญ่ สามสิบ วินาที จากนั้นเปลี่ยนขาอีกข้าง สัญญาณที่สี่จะอยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่สาม สัญญาณที่ห้าอยู่บริเวณคาง ไม่ต้องเปลี่ยนขา จุดสัญญาณศีรษะด้านหลังมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ โดยผู้นวดจะนั่งอยู่ในท่าพรมสีหน้า สัญญาณที่หนึ่งนะคะ อยู่ใต้หนังกะโหลก ใช้มือขวากด มือซ้ายประคอง นั่งห่างจากผู้ป่วยหนึ่งฝ่ามือ คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง จากนั้นเปลี่ยนขา สัญญาณที่สองอยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่หนึ่ง ใช้มือซ้ายกด มือขวาประคอง คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง รักษาระยะห่างจากคนไข้หนึ่งฝ่ามือ สัญญาณที่สามอยู่บริเวณขมับของผู้ป่วย มือซ้ายประคอง มือขวากด ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที สัญญาณที่สี่อยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่สามแล้วสลับขาอีกข้างด้วย คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่ห้าอยู่ระหว่างสัญญาณที่หนึ่งกับสัญญาณที่สองไม่ต้องเปลี่ยนขา ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที โดยผู้นวดจะห่างผู้ป่วยหนึ่งฝ่ามือ จุดสัญญาณข้อมือมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งอยู่บริเวณสร้อยข้อมือฝั่งนิ้วหัวแม่มือ มือที่กดจะหงายมือ ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที
หน่วงเน้นนิ่ง
สัญญาณที่สองอยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่หนึ่ง หงายมือคาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วงเน้นนิ่ง สัญญาณที่สามอยู่บริเวณฝ่ามือ ทางนิ้วหัวแม่มือ ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที
หน่วงเน้นนิ่ง
สัญญาณที่สี่อยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่สาม ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที
หน่วงเน้นนิ่ง
สัญญาณที่ห้าอยู่กึ่งกลางมือ ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที
หน่วงเน้นนิ่ง
จุดสัญญาณหน้าท้องมีทั้งหมด ห้า จุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งอยู่บริเวณปุ่มกระดูก โดยกดมาทางหมอ เราจะไม่กดตรงๆ โดยกดลงไป สี่สิบห้า องศา โดยใช้สี่นิ้วกดลงไปรักษาระยะห่างหนึ่งฝ่ามือ สัญญาณที่สองอยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่หนึ่งทางด้านซ้ายมือ สัญญาณที่สองเราจะใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที
หน่วงเน้นนิ่ง
สัญญาณที่สามวัดจากสะดือขึ้นไปสองนิ้วจะอยู่บริเวณซี่โครงสุดท้าย โดยเราจะใช้นิ้วสี่นิ้วกดมาทางหมอเช่นเดียวกัน โดยใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาทีหน่วงเน้นนิ่งสัญญาณที่สี่จะอยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่สาม วัดจากสะดือขึ้นมาสองนิ้ว คาบใหญ่ สามสิบ วินาทีหน่วงเน้นนิ่งสัญญาณที่ห้าใช้มือฝั่งปลายเท้าของคนไข้วางไว้บริเวณใต้ซี่โครง ใช้มือฝั่งศีรษะของคนไข้วางใต้มือ โดยเราจะใช้นิ้วสี่นิ้วกดมาทางหมอ โดยการกดสัญญาณที่ห้าคือการเปิดประตูลม โดยใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที
หน่วง เน้น นิ่ง
จุดสัญญาณเข่ามีทั้งหมดสามจุดดังนี้ สัญญาณที่หนึ่งวัดจากข้อเข่าขึ้นไปสองนิ้ว โดยจะคว่ำมือ โดยใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาทีสัญญาณที่สองอยู่ตรงข้ามกับสัญญาณที่หนึ่ง โดยเราจะหงายมือ จากนั้นกดลงไปใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาทีสัญญาณที่สามจะอยู่บริเวณกระดูกสะบ้า โดยใช้นิ้วประสานกันแล้วดันลูกสะบ้าขึ้น จุดสัญญาณข้อเท้ามีทั้งหมดหนึ่งจุดดังนี้ โดยจะให้ผู้ป่วยนอนหงาย โดยเราจะนั่งชันเข่า
โดยยกเข่าข้างขวาขึ้น
เพื่อดันกับเท้าของคนไข้ โดยมือฝั่งทางศีรษะของคนไข้ กดลงไปบริเวณข้อต่อหรือตรงกลางข้อต่อเท้า โดยเราจะดันขึ้น ใช้คาบใหญ่ สามสิบ วินาที หน่วง เน้น นิ่ง
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการสาธิตการกดจุด ห้าสิบ จุดไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ